มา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 ระมาระมาระได้ไงมาระพวกเราได้ไงเพราะเรามี
ไง น่องไก่แน่นปากห
โอู้ยแล้วคุณดูนี่ข่าไก่บะเรียบบะเพียบและตรงนี้เลยคือนี่
ย กากหมูเจียว
กากหมูเจียวแล้วพูดเลยเมนูเดียวที่เราจะทำคือ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระครับ
สุดยอดเราจะบอกสูตรกันแบบละเอียดละเอียดนะครับต้นทุนน้อยๆกำไร2เท่าตัวแล้วเอาไปทำอาชีพได้เลยแต่ไม่ได้ทำขายแต่เราทำไปแจกฟรี
ครับ ฟรี
ขั้นตอนแรกคือเปิดหม้อลงเทลงหม้อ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 
เทลงหม้อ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 น้ำดื่มเนสเล่เพียวไลท์เราใช้9 ลิตรครับเทลงหม้อเลย
เทลงไปฟึมลงเทลงหม้อเทลงหม้อโขกไปครับป๊อก
หม้อเทลงหม้อ โคกไปเลย
3 เกลือครับกระเทียม1ขีด20ผักชี1ขีด10 บาทพริกไทย12 กรัม10 บาท
ตำตำตำ
ตำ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 ทุกวันห้ามนะห้ามนะสี่
ตำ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 ทุกวัน
เปิดหม้อไว้รอเธอไว้รอเธอ
เทสามเกลือลงไป
โอ้โห
โอ้โห
เตรียมสุดยอดแต่งสด
ต่อไปเราลงนี่เลยว่า เครื่องตุ๋นยาจีนนะพร้อมใบเตยนะ ใส่ลงไปเลยครับนี่คือตุ๋นยาจีนนะ
เราซื้อมา4 ห่อนะครับห่อละ10ก็40 บาทแล้วยาจีนไม่พอเราก็ต้องตามใบเตยครับใบเตยลงไปนี
ใบเตยหลังบ้านหอมๆเลยนะนี่หอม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 นะโอ้โห
่ หอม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 นะ
หัวไชเท้า1 กิโล
25 บาท
ลงหม้อเลยนะนี่
หัวไชเท้า1 กิโลครับ 25 บาทลงฟรึมหูยห่อมาแล้วอะหอมาแล้วอะ
ลงหม้อเลยนี่ ห่อ่มาแล้วโอ้โหเครื่องนี่ครับ
ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
แอบมองน้ำตาลกรวด
ฮ่า
นั่นแหละโอ้โห
แน่มุกหนีหวานหวาน
หวานหวานนะน้ำตาลกรวดอย่างดีนะครับ
นี่ครึ่งกิโล20 บาทเทไปฟรึมยอดเยี่ยม
1 กิโลใส่ไปเลยนี่ กระเทียมดอง
2ขีด20 บาท
ลงหม้อเลยครับเครื่องยังไม่ครบนี่หอมหอมเลย
อร่อยแน่นอนต้องยกนิ้วให้เลยเพราะว่ามันยอดเยี่ยมไง
เพราะอะไรครับ กระเทียมดอง ยอดพี่กระเทียมดองเกลือ100
เทียมดอง
กรัมครับ
2 บาท
ลงหม้อเลยโรยไปเลย่นี่โอ้โห
โรยไปนี อยากเค็มให้โรยเกลือซีอิ๊วหวาน1ถ้วยตวง
5 บาทครับผม
นี่ลงเทลงหม้อโอ้ย
โอ้ยนี่ จะได้รสชาติกลมกล่อมแล้วเพิ่มสีสันของตัวน้ำซุป
รักกันต้องใส่ใจแต่ถ้าก๋วยเตี๋ยวไก่ก็ต้องใส่ขาไก่สิครับ
ฮัลโหลโอ้โหขาไก่1 กิโล80 บาทครับ
โอ้ยฟรึมหูยเด้งเด้งหูย
ลงไปเลยนี่ลงไปเลยนี่โอ้โห น้อง
น้องน้องไก่
น้องไก่
น้องไก่น้องไก่น้องไก่
น้องไก่6 กิโล270 บาทครับ
6 กิโลอย่าให้6ลงไปให้ลงหม้อดีกว่าน้องไก่ใส่ไป2 น่องแต่พวกเรามีใจเดียวใส่ไปทีละสองทีละสองนะครับแต่ถ้าครบใครครบทีละคนฮ่าแน่นี่ลงไปฟึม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 
ลง นี่ ฟึม ใส่ไปเลยนะ ใส่ไปเลยนี่ โอ้
แล้วก็เนี่ยได้ประมาณ53น่อง
ย โอ้โห
โอ้
ยอดเลยนะ
น่องไก่เนี่ยเขาเรียกเป็นน่องแต่ส่วนน้องอ่ะพี่จะเรียกว่าที่รัก
ฮันแน่
โอ้โหต้มก็ใช้น้ำเนสเล่
ดื่มก็ใช้น้ำเนสเล่
มีติดบ้านกันอยู่แล้วเพราะเราเป็นทีม
ดื่มน้ำเนสเล่ครับ
น้ำดื่มสะอาดนะครับกรองถึงระดับ 0.2 ไมครอนแล้วเราทำยังไงครับ ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มน้ำกันเถอะอ้าวดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มน้ำเนสเล่เพียวไลท์กันไปเลย
สดชื่นมีเคล็ดลับลดความขมของมะระครับใช้เกลือ1ช้อนชาโรยลงไป
โรยโรยแล้วล่ะโรยโรยโรยแล้วล่ะโรยลงไปบนมะระ
โรยลงไปบนมะระนะ
ลดความขมนะครับ
โรยเสร็จแล้วเราก็มาเอามือเนี่ยลูบไล้ไปนี่ให้มันทั่วๆนะลูบไล้เลยนี่ทาทิ้งไว้เพียง20 นาทีครับเพื่อลดความขมของมะระ
พูดเลยนี่คือเคล็ดลับ
เคล็ดลับเลยนะทาทิ้งไว้20 นาทีพอน้ำเริ่มเดือดนะครับใส่มะระลงไป
มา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 ระมาระมาระโลครึ่งมะระโลครึ่งครับใส่ลงไป
ไม่ต้องคนนะเดี๋ยวมันจะขมขึ้น
คุณตักให้ดูหน่อยที
ผมจะตักให้ดูเลยนะนี่
นี่
โอ้โห
โอ้ยหอมมากน่องไก่
แน่นปักแน่นปัก
ดูมะระดิ
มะระน่ากินมาก
บอกแล้วต้องรักเราแล้วแหละเริ่มงามยามดีตอนนี้
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวครับมาลวกเส้นกันก่อนเลยนี่
เราใช้เส้น2 กิโล50 บาทนะครับแล้วก็กากหมูเจียว4 ขีด100เลือดหมู3 ก้อน15 บาท
ลวกสิครับ
ฟึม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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่ลงชามเลย
โอ้โห
ลงหม้อเลยนะลวกหน่อยนะ
ฟึมฟึมฟึม
ฟึมดิครับนี่
โอ้โหแล้วไงครับมา
จัดให้เลยนี่คุณ
ปักปักไปเลยปัก
นี่นี่โอ้ยน่ากินมากคุณดูนี่
มาลงฟึม
ดูนี่
แน่นๆเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นที่น่ากินที่สุดอ่ะโอ้ยพิเศษเหรอ
พิเศษ
พิเศษกากเจียวโอ้โหไปสามตีลงโอ้โหน่ากินที่สุดในประเทศฟึมฟึม
แล้วนี่
นี่ฟึมเนี่ยก๋วยเตี๋ยวไก่ร้อนๆครับ
น้ำดื่มเนสเล่เพียวไลท์เย็นๆครับ
ช่างเข้ากันสนี่กระไรไปเลยชิม
ไปเลยดีกว่า ชิมโอ้โหบรรยากาศดีๆกับก๋วยเตี๋ยวเส้นนุ่มๆ
โอ้โหเสียงผมรู้เลยอ่ะ
โอ้โหผมจะดูให้ดูน้องไก่นี่ผมจะดูน้องไก่ให้ดูนี่
เอ้าโอ้โหผม
มันนุ่มละลาย
อร่อย ขาไก่แน่นปุ๊ก
โอ้โห ดูดิ อร่อยคุณ
แล้วคุณต้มไก่มะระตุ๋นออกมาโอ้โห ขาไก่แน่นปาก
มันละลายอย่างเงี้ยมันเน้นโอ้โหดูดิแค่นึกก็รู้ว่าละลาย เป็นไง โอ้โหขาไก่
โอ้
นี่ขาไก่นะ สุดยอดอร่อยอ่ะคุณ
อร่อยจริงๆสดสะอาดอร่อยคือขายดีนะคุณทำไปเลยสูตรนี้ขายดีแน่นอน
โอ้
มะระสดจะเข้ากันดีนักแลโอ้โห
พร้อมกันเลย
ขายดีขายดีแน่นอนพูดเลย
เนี่ย
โอ้โห
ผมบอกเลยกินก๋วยเตี๋ยวเผ็ดๆร้อนๆเนี่ย
เป็นไง
มาดื่มน้ำเย็นๆ
เฮ้ยสดชื่นนะ
พอมากินก๋วยเตี๋ยว
ไรอีลี่นะเอาผมจะขอกินอีกสักคำหนึ่ง พูดได้คำเดิมว่า
สดชื่นนะ
ก่อนจะไปแจกฟรีนะครับต้องขอขอบคุณ
น้ำดื่มเนสเล่เพียวไลท์
ครับที่สนับสนุนเมนูนี้นะ
ใช่ครับ
แล้วบอกเลยเอิร์ธอาร์มเป็นทีม
ดื่มน้ำเนสเล่เพียวไลท์ครับผม
มีติดบ้านอยู่ตลอด
รับรองชื่นใจ
เปิดตู้เย็นปึ้งดื่มตลอดถามว่าทำไมถึงชอบน้ำดื่มเนสเล่เพียวไลท์เพราะเรากินแล้วเรารู้สึกว่าเรามั่นใจ
มั่นใจความสะอาด
แล้วเราชอบผมก็ชอบด้วยดื่ม
ผมมีชอบไว้ทำกับข้าวต้มน้ำซุปอะไรเงี้ยเพราะว่าสะอาดแล้วเรากินแล้วเนี่ยมั่นใจในความสะอาด
ตอนนี้ไปไหนไปแจกฟรีสวัสดีครับ จะถามว่าเต้นด้วยได้ไหมจ๊ะ ได้ เปิดมาสักหนึ่งบทเพลงจ้ะ ตรงนี้ สักหนึ่งเหนื่อย
สักหนึ่ง
เหนื่อย
สักหนึ่งเหนื่อย
สดชื่น
ร้อยอีลี
สดชื่น
ร้อยอีลี
สดชื่น
ร้อยอีลี
เคยดูรายการทุกเราทุกคนใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวไก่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 
ก๋วยเตี๋ยวไก่โอ้โห
แจกไปแล้วพร้อมน้ำดื่มเนสเล่เพียวไลท์ครับเราเป็นทีมดื่มน้ำเนสเล่โอ้โห นี่มาแจกไม่รู้จักกันมาก่อน
ไม่รู้จักกันมาก่อนนะโอ้โหเหมือนเตรียมกันมาอันนี้ก๋วยเตี๋ยวครับเดี๋ยวไก่ตุ๋นมะระ
ครับ รู้ไหมทำไมถึงแวะ
ทำไมแวะ
โอ้เราเห็นสาวเต้นไม่ได้
ไม่ได้เราอยากมาเต้น
เราอยากเต้นด้วยครับน้ำดื่มนะครับ ได้เลย
ครับ
สดชื่น ลอยลี่
โอ้
สดชื่น ลอยลี่โอ้ขอบคุณนะครับ
โอ้
น่ารักจังเลย
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวว่างๆมาเที่ยวหาใหม่นะใครจะถ่ายรูปมาเลยมา สดชื่นลอยลี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ